สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคน วันนี้ทีมงานขอนำเสนอแกะกล่องพรีวิว Lenovo A เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ สมาร์ทโฟนสเปคดีเน้นคุ้มค่าในราคาแค่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ เรียกได้ว่ามีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมาให้เป็นตัวเลือกในรุ่นราคาไม่แพงอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะพบกับรีวิวฉบับเต็มเราก็ไปดูการพรีวิวแกะกล่องกันดีกว่า โดยสเปคคร่าวๆจะใช้ชิปประมวลผล MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดห้าสองแปด Core ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แรม สอง กิกะไบต์ หน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี กล้องหลัง แปด ล้าน ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ใช้งานได้ สอง ซิม แบตเตอรี่ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ แล้วก็ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆกับสเปคที่ได้รับมา แถมยังใช้ สี่ จี แอล ที อี ได้อีก น่าจะเป็นอีกรุ่นที่ขายดีเลยทีเดียว โดยอุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่องนั่นก็คือฟิล์มกันรอยหน้าจอ เอกสารคู่มือ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ สาย micro เอส ดี แล้วก็หูฟัง Small Talk น่าเสียดายที่ตัวนี้ไม่ได้แถมเคสมาให้เหมือนมือถือ Lenovo บางรุ่นนะฮะ โดยหน้าตาตัวเครื่องนี้ก็มาแบบเรียบๆจอใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วครับ ภาพคมชัดสวยงาม ปุ่มสั่งงานด้านล่างก็มี สาม ปุ่มไล่จากปุ่มเมนู ปุ่มโฮม แล้วก็ปุ่มย้อนกลับ ซึ่งทั้ง สาม ปุ่มนี้ไม่มีไฟ แอล อี ดี ให้แสงสว่าง ฝาหลังก็จะเป็นพลาสติกเนื้อไม่หนามากนัก ผิวสัมผัสเป็นแบบลื่นๆ โดยมีสีดำด้าน มุมซ้ายบนก็จะมีกล้องหลังกับแฟลชแบบ แอล อี ดี คู่ ส่วนลำโพงจะอยู่ที่ด้านบนขวาของฝาหลัง เมื่อแกะฝาหลังออกมาจะเจอช่องใส่ micro เอส ดี ช่องใส่ซิมหนึ่ง แล้วก็ซิมสองอยู่ด้วย ซึ่งการจะถอดหรือใส่การ์ดและซิมนั้นเนี่ย แนะนำว่าต้องถอดแบตเตอรี่ขึ้นมาก่อนด้วย ปุ่ม power และปุ่มเพิ่มลดเสียงจะอยู่ฝั่งขวาของตัวเครื่อง ส่วนด้านบนก็จะเป็นช่อง micro ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบแจ็คหูฟัง พร้อม Android ห้าจุดศูนย์ Lollipop เลย ไม่ต้องลุ้นว่าจะได้อัปเดตไหม แต่ถ้าในเรื่องของการอัปเดตเวอร์ชันย่อยๆในอนาคตคงต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง โดยสำหรับเรื่องผลการทดสอบการรีวิวตัวเครื่องในมุมต่างๆ ไว้รอพบกันได้เต็มๆจากทาง specphone ดอท คอม ได้เลยนะครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ